สวัสดีนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ Curtain Wall ที่เป็น slope หรือเป็น slant กันว่าเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับ ในกรณีของ Curtain Wall ใน Revit นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี Curtain Wall ที่เป็นแนว slope สองข้างไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอันหนึ่งก็คือว่าตัว Mullion โดยเฉพาะตัวนอนเนี่ยมันจะไม่ชนกันในแต่ละด้าน เนื่องจากระยะมันไม่เท่ากันนะครับซึ่งอันนี้อาจจะต่างกับโปรแกรมที่เช่น ArchiCAD เนี่ยบางทีเราทำผนังที่เป็น slope อะไรก็แล้วแต่อีกด้านหนึ่งเป็น vertical alignment ธรรมดาเนี่ยตัว curtain wall mullion โดยเฉพาะตัวนอนเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันได้อย่างเรียบร้อยนะครับแต่ในกรณีของ Revit ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้อง จัดการแก้ไขด้วยตนเอง ผมจะลองดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นก่อน สมมติผมมีผนังง่ายๆ ผมจะเปลี่ยนผนังตัวนี้ให้กลายเป็น slope ซะก่อน โดยการเปลี่ยนไปที่ตัว cross section เนี่ยนะครับ แทนที่เป็น vertical ผมจะเปลี่ยนเป็น slant ใน slant เนี่ยผมจะใส่ slope ลงไป ในที่นี้ผมจะใส่สัก 15 องศาแล้วกัน ครับ ตอนนี้ก็มีอย่างนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมได้อย่างนี้เสร็จเนี่ย ผมก็สามารถจะเปลี่ยนเจ้า 2 ตัวเนี่ยนะครับให้กลายเป็น curtain wall นะฮะ แต่ในกรณีนี้จริงๆ เราจะเขียน curtain wall แล้วกำหนดให้มันเป็น slant เลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมจะลองใช้วิธีการนี้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือผมจะเลือกผนังทั้ง 2 อันนี้นะครับ แล้วผมจะไปเปลี่ยนใน property นะครับให้เป็น curtain wall ในกรณีนี้ผมจะใช้ storefront ง่ายๆ ธรรมดาก่อนนะครับ เพื่อเห็นไอเดีย นะครับ เราก็จะได้โครงแบบนี้ นะครับได้โครงเรียบร้อย แต่ถ้าเราสังเกตดูจะสังเกตเห็นว่า ระยะตัวนอนกับตัวนี้ตัวนอน 2 ตัว ตัวหนึ่งเป็นแนวดิ่งนะครับ ตัวหนึ่งเอียงเนี่ยมันจะเริ่มไม่ชนกันนะครับ มันจะเริ่มไม่เท่ากัน มันก็จะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ที่เราทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราลองดูที่ curtain wall ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ใน curtain wall ตัวนี้นะฮะ ตัวเอียงนี้ก็ได้ โทษทีนะครับ ในกรณีถ้าเรา edit type ของ curtain wall โดย default ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ตัว horizontal grid โดย default ตอนนี้อยู่ที่ 2,400 นะครับ2เมตร40ในกรณีที่เราใช้2เมตร40 ทั้งคู่เนี่ย มันเป็นระยะตามแนวของระนาบของ panel นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นระยะแนวดิ่ง2เมตร40 อันนี้เป็นระยะแนวเฉียง2เมตร40 เพราะฉะนั้นระยะในแนวดิ่งของอันซ้ายกับอันขวามันเลยไม่เท่ากัน ถ้าลองมาดูรูปง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างนิดนะครับ ในกรณีที่เรามีระยะ A ตรงนี้นะครับ กับระยะ h ตรงนี้นะครับ ซึ่งใน slope เนี่ยมาพอมันเอียงปุ๊บระยะนี้กับระยะนี้มันไม่ได้เท่ากัน สิ่งที่เราพยายามจะชดเชยก็คือว่า ถ้ามันมีมุม A ตรงนี้จะเป็นกี่องศา ในกรณีของตัวอย่างคือ 15 องศานะครับ แล้วก็ระยะ h ตรงนี้มันเป็น2เมตร40 ผมต้องการรู้ว่าใน2เมตร40เนี่ยถ้ามันอยู่ในระยะ เอียงนี้จริงที่มันเท่ากับ2เมตร40เนี่ยระยะ h ควรจะเป็นเท่าไหร่ ในที่นี้ก็คือเอาระยะนี้นะครับ โดยสูตรง่ายๆครับ cos ตัวนี้มันเท่า a ส่วน h ใช่ไหมครับธรรมดา เพราะฉะนั้นเราจะหา h ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ก็คือ a หารด้วย cos ของ a ใหญ่ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า a ของเราคือ 15 องศาที่เราตั้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็คือ 2,400 หารด้วย cos 15 ซึ่งเราจะได้ตัวเลขประมาณ 2484.7 นะครับ ซึ่งเป็นระยะที่เราจะมาตั้ง curtain wall ตัวเอียงนะครับ นี่ก็เป็นวิธีคำนวณนะครับ เอาละกลับไปที่ Revit นะครับ วิธีง่ายๆก็คือผมจะเริ่มต้นด้วยการคลิกตัว curtain wall ตัวนี้ แล้วผมก็ edit type แล้วในกรณีนี้ผมจะ duplicate มานิดหนึ่งนะครับ ก็ duplicate มา ผมอาจจะตั้งชื่อเป็นว่า storefront นี้ slope slope นะครับ 15 สมมติอย่างนี้แล้วกันนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ผมทำก็คือว่า ผมรู้ว่าระยะจริงๆ ตรงนี้มันเป็น 240ขออภัย จากรูปนี้มันจะต้องเป็น 2484.7 เราจะจดมาก็ได้นะครับ แต่วิธีการ ที่ง่ายใน Revit คือเราให้มันช่วยคำนวณได้ เพราะฉะนั้นเราใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แล้วเราก็ใส่ว่า 2,400 ใช่ไหมครับ หารด้วย cos ของ 15 องศา นะครับ แล้วก็ enter ไป มันก็จะคำนวณตัวเลขย้อนกลับไปให้นะครับ เราก็จะได้ค่านี้มาสำหรับการทำตัว slope แล้วเราก็โอเคไป ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า curtain wall ตัวนี้กับตัวนี้มันเท่ากันแล้ว นะครับ มันเท่ากันแล้ว โดยง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แต่กรณีของ corner mullion เนี่ย มันจะใช้เทคนิคเดิมไม่ได้นะครับ ที่เราเปลี่ยน curtain wall mullion โดยการใช้เลือก ในแนว curtain wall เหล่านี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น corner mullion นะครับ เพราะว่า alignment มันเอียง curtain wall mullion มันใช้ไม่ได้corner mullion มันใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะปล่อยนี้ไปก่อน จริงๆ ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาตรง slope พวกนี้เราต้องทำ custom profile ของ corner mullion ใหม่นะครับ อันนี้ก็ข้ามไปก่อน ตอนนี้เราต้องการให้ดูแล้วมัน เกิด slope เร็วๆ แต่นี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเราได้อย่างนี้แล้วนะสังเกตดูนะครับ ตัว curtain mullion ตัวนอนเนี่ยมันอยู่ในแนวนอน แต่ตัวนี้มันจะเอียงไปตาม slope ของ panel ที่มันเอียงนะครับ นี่เราจะแก้ปัญหายังไงนะฮะวิธีการก็คือโดย default เนี่ยตัว mullion ตัวนี้มันจะตั้งฉากอยู่กับ ตัวระนาบของผนัง ถ้าเราคลิกดูตัวนี้นะ ตอนนี้ผมใช้ 50คูณ150 rectangular mullion นะครับ เราลองมาดูที่ ตัว family นิดหนึ่งนะครับ ใน family นี้ผมจะลอง search ดู 50คูณ150 นะครับ คูณอ่ะตัวนี้นะครับ นี่เป็น gutter นะ เดี๋ยวผมดูชื่อนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้ชื่อว่า 50 วรรคคูณ150 โอเคนะครับ 50 วรรคคูณ 150 โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมีตัวนี้อยู่ซึ่งเป็น rectangular mullion นะครับ ผมจะลอง copy มันดูนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วผมก็ duplicate มานะครับ แล้วผมจะตั้งชื่อเป็น 50 คูณ 150 นะครับ slope 15 แล้วกัน สมมตินี้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นิดหน่อยนะฮะ โดยการคลิกขวาแล้วไปที่ ตัว type property นะครับ โดย default เนี่ย ถ้าเราสังเกตดูตัว rectangular mullion เนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรง position เนี่ยเขาตั้งค่าไว้ว่าเป็น perpendicular to face เราจะลองเปลี่ยนง่ายๆจาก perpendicular เป็น parallel to ground นะครับ ให้มันอยู่ในแนวนอนตลอดเวลา แล้วเราก็โอเคดูนะครับ เสร็จแล้ว ผมได้ mullion ตัวใหม่ ชื่อว่า 50คูณ150 slope 15 นี่ใช่ไหมครับ ก็มาแก้ไขตัวนี้นิดหน่อย โอเค เนื่องจากตอนนี้ผมมี curtain wall ที่เป็น storefront slope ตัวนี้นะ edit type นิดหน่อย พอเรา edit type เสร็จถ้าเราไล่ดูนะครับ ตอนนี้เราใช้ interior เป็น 50 ทั้งหมดนี้เป็น 50คูณ150 ผมจะลองเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว slope 15 ใช่ไหมครับ ที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ slope 15 slope 15 จริงๆ ผมอาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัว vertical ก็ได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนตัว horizontal นี่แหละ ตัวที่จะเป็นปัญหาคือ horizontal ใช่ไหมครับ โอเคเราเลือกเป็น slope นะครับ 150 slope 15ผมเปลี่ยนทั้งหมดเป็นตามนี้นะครับ slope 15 แล้วก็โอเค สังเกตดูตอนนี้ตัว cross section มันก็จะขนานกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราลองสังเกตดูตัว mullion ตัวนี้ มันก็เริ่มดูเรียบร้อยขึ้น แน่นอนอาจจะมีปัญหาตรง corner นิดหน่อยนะครับ แต่ในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยเราจะทำให้เกิด ลักษณะดีไซน์ ซึ่งมันน่าจะพอใช้งานได้แหละสำหรับคนที่เริ่มใช้ mullion ตัวนอน แล้วเราอยากจะไปคำนวณว่าที่มันเอียงไปเนี่ยมันควรจะเป็นระยะเท่าไหร่นะครับ ก็ ลองใช้วิธีนี้ดูเราก็จะเกิด curtain wall ที่เป็น slope มาชนกับแนวองศาที่ไม่เท่ากัน ก็ใช้หลักการเนี่ยครับ ใช้ระยะเดิมที่อยู่ในแนวดิ่ง แล้วก็หารด้วย cos ของมุมที่มันเอียงไปนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ น่าจะแก้ปัญหา visualize เบื้องต้นให้พวกเราได้เร็วๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ